สวัสดีครับโมครับ Hello วันนี้โมจะมาทดลองเรื่อง แรงเสียดทานกับ
แรง แรงช่างสปริง
พื้นลักษณะพื้นผิวสัมผัสแต่ละอย่าง โดยใช้เครื่องมือที่เราใช้ทดลองก็คือตาชั่งสปริงชูตาชั่งสปริงขึ้นมานิดนึงครับ นี่ตาชั่งสปริงมันมีสองด้านป่ะ ด้านกรัมวัดมวล ด้านนิวตันวัดแรง เวลาอ่านค่าอ่านจากบนลงล่าง ถูกป่ะ ดูที่ขีดกลาง เราจะใช้ตาชั่งสปริงวัดแรงที่ใช้ดึงมวลของถุงทรายเท่าไหร่ 500 กรัม แล้วก็ออกแรงลากบนพื้นราบสองแบบคือพื้นโต๊ะที่ราบเรียบกับพื้น ผ้าที่หยาบกับฝืด ดูซิจะอ่านค่าได้เท่าไหร่ อ่ะ ว่าแล้วโมก็เกี่ยวตาชั่งสปริงกับถุงทราย เดี๋ยวนะ ดูที่สเกลเริ่มแรกที่ตาชั่งสปริงอ่านได้เท่าไหร่ พลิกมาตรงนี้หน่อยสิ พลิกในแนวนี้หน่อยสิ เออ ให้เพื่อนเห็นอ่านได้เท่าไหร่คะ 0 นะ
ศูนย์
อ่ะ พอโมออกแรงดึง เห็นไหมตาชั่งสปริงขยับไปละที่เลขอะไร ถุงทรายเริ่มเคลื่อนที่ยัง
หนึ่ง
เคลื่อนที่แล้ว อ่านตาชั่งสปริงได้เท่าไหร่คะ
100 กรัม
ไม่ใช่100 กรัม อ่านฝั่งนิวตันครับ
1 นิวตัน
1 นิวตัน โอเคไหมอ่ะ คราวนี้เปลี่ยนเอาถุงทรายมาวางบนพื้นผ้า ซึ่งลักษณะพื้นผิวเป็นไงคะ หยาบฝืด แล้วก็ออกแรงลาก ดูซิเมื่อกี้ที่ดึงไป1 นิวตันมันขยับ อันนี้ดึง1 1 1 นิวตันขยับยัง ดึงเลย ไม่ขยับ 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 เอาดึงให้ขยับซิ ออกแรงเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ อ่านเลย เท่าไหร่ลูก
2 นิวตัน
2 นิวตัน เห็นไหม ลักษณะพื้นผิวที่หยาบ อย่างเช่นพื้นผ้าเนี่ย มันหยาบกว่าพื้นโต๊ะซึ่งราบเรียบ นักเรียนออกแรงไม่เท่ากัน ใช่ป่ะ พื้นหยาบนักเรียนออกแรงเยอะ ส่วนพื้นราบเรียบนักเรียนออกแรงน้อยกว่า ค่าของแรงเสียดทานที่อ่านได้เนี่ยก็คือจะเท่ากับ แรงที่เราออกแรงเลย ถูกปะ แต่ทิศมันตรงกันข้าม แล้วเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของ ถุงทรายกับพื้นโต๊ะ โอเคครับ แสดงว่าลักษณะพื้นผิวหยาบฝืด แรงเสียดทานเยอะ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ โมครับ ยอดเยี่ยม